เอากันไปก่อนครับ
เอาแล้วครับ
ที่ปิดแล้วมันบ่
ปิดให้พอเล่าแล้ว
เออ
สองหมื่น
ได้ หาโอ้ได้สองอยู่ <laughs> นี่เนาะเนี่ย เนี่ยแม่กับลูกเถือกเนี่ย เนี่ยได้กันแล้วครับพี่น้องเฮาลูกเถือกแม่กับลูกลูกผู้ใดเหรอครับ
ลูกนี่เพิ่นทับพอดีอยู่ครับพอเป็นลูกพวกเก่าเจริญหมดเนี่ย
อ๋อ อ๋อเอาเอาเอาครับ
ครับ
นี่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาดิ
เพิ่นไม่ฟังแล้วอีก
เออมิได้ในห้อยละเอากัน <laughs> เออเอากันไปแล้วดิเห็นป่ะดิ แม่นหยังล่ะพ่อนี่แม่นหยังนี่
จักหมูกล้วยดอก
โอ้ <laughs> นี่หอดขวัญพันหลำตาก
ครับ
<laughs> ลูกผู้ใดครับ
ลูกเงินอุทัยครับ
ลูกเงินอุทัยโอ้
แม่เผือกลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกเงินอุทัยเป็นแม่เผือกเป็นลูกแก้วฟ้า
กล้วยดอนเนี่ยเรา
แล้วโตเขาก็เป็นลูกเงินอุทัยลูกเงินอุทัยส่วนหลายมีควายดอนบ่พ่อ
บ่ใครมี
บ่ค่อยมีเห็นตัวนี้แหล้วเนาะตัวแรก
แม่นครับ
เท่าที่ในเพจผมเด้พี่น้องเฮาเท่าที่ในเพจผมเห็นไอ้นี่เด้อตัวแรกเนี่ยลูกเงินอุทัยที่เป็นควายดอนเพราะว่าแม่เขาเป็นดอนเนาะพ่อ
ครับแม่ดอนลูกแก้วฟ้าครับ
สูงพ่อร้อยสี่สิบห้าพ่อพ่อ
ถึงอยู่ครับ
ถึงอยู่เนาะ
ครับร้อยสี่ห้าบวกลบเนี่ยแหละครับ
จักปีแล้วครับ ปีเท่าใดแล้วพ่อสองไป
สองปีสี่เดือนครับ
สองปีสี่เดือน
ครับได้สามสี่ตัวแล้ว
ที่
ครับครับ
เข้าไปพ่อ
เขาแล้วครับผ่านตัวหนึ่ง้แล้วผ่าน
โอ มีลูกแล้วพ่อ
ผ่านผ่านผ่านเดือนสองเดือนตัวหนึ่งแล้วยุบบอก
โอ้ มันมีฤทธิ์เดชเลยตัวนี้แม่ <laughs> เออมันโชว์ฤทธิ์เดชเลยเด้พี่น้องเขาไอ้ดอนเนี่ย
งานครับ ครับ ตอนนี้ก็ไปรับจ้างครับสองพันบาทเอา
อ๋อตอนนี้พ่อทับอยู่สองพันพ่อแจ้ไป
ประกันจน เอาจนติดท้อง
แต่ว่าขันมาหาพ่อเอาเท่าไหร่
มาหากับรถได้อยู่พันห้า
อ๋อครับผมแต่ว่าให้แจ้ไปเอาสองพันเนาะ
สองพันประกันจนติดท้อง
ครับผมเอาจนติด
ครับ
พ่อเอาเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
อันนี้เปิดไว้แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ด
ว่าได้ล้านสิบแปดล้านคือเพิ่นดอกเอาแสนเจ็ดก็พอ
เอาแสนเจ็ดเนาะ
เอาเอาสิบเจ็ดหมื่นก็พอดอก
เอาแสนเจ็ดเนาะพ่อเปิดสวนกระแสเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
<laughs> มีคนมาให้วะล่ะพ่อ
มีคนมาให้อยู่
ที่
เขาเจ้าก็ว่าเอาแตะปลายมันได้บ่ก็เลยว่า
โอ้เอาแต่ไปมันเจ็ดหมื่นนั่นนะ
ครับก็เลยว่าบ่ได้ดอก
ครับผม
ปลายมันเจ็ดหมื่นต่อได้อยู่
เอา
แต่ว่าต้นมันต่อบ่ได้กันเลย
<laughs> ต้นมันต่อว่าได้เอาล่องเบิ้งเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับผม
ลังห้ามันได้เนาะ
แม่นครับ
เออกะล่องเบิ้งพี่น้องมันลูกเงินนุไทยแล้วก็เป็นควาดอนไหม
ครับ
ปีเท่าไรก็พอว่าจักปีก็ตอนนั้นสองปีเท่าไรก็
สองปีสี่เดือนครับ
สองปีสี่เดือนก็มันก็มีลูกติดท้องแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องเฮามัน
ครับผมครับ
มันสามารถผสมตัวแม่แล้วก็ได้ลูกติดท้องแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
ผ่านรอบแล้วไปตัวหนึ่งแล้วตัวที่สองที่สามกำลังสิตามมา
ครับผมรับจ้างครับเพิ่นได้สี่ตัวแล้วครับ
อ๋อได้สี่ตัวแล้วแล้วก็เข่าตัวหนึ่งแล้ว
ครับผมครับ
เออมันก็มีฤทธิ์มีเดชอยู่พี่น้องเฮา
ครับผม
เอาแสนเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับแสนเจ็ดต่อรองได้
ต่อรองได้คุยกันได้พ่อมงคลเบอร์ใดก่อน
คุยกันได้ครับ ศูนย์แปดเก้า
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่
เอาจับมันอีกจักบาทได้พ่อ เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย บักดอนงามๆเลยนี่ สวยๆเลยแล้วเพิ่งทางนี้ก็ได้เนี่ย พุ่นล่ะ เปิดสวนกระแสเลยมือนี้ <laughs> ว่ามงคลเลยครับพี่น้องเขา ปกติบ่ค่อยเห็นได้พี่น้องลูกเงินอุทัยที่เป็นดอนนี่แต่ว่าไปผสมลูกแก้วฟ้ามา แม่นบ่พ่อมันก็เลยได้ดอนเด้อพี่น้องเด้อนี่สวยๆไอ้พ่อนี่ที่ลูกสร้างอุดร
ครับผม
จักปีแล้วครับ
โอ้ยกล้วยเขาก็ได้ปีกน้อยๆแมน
ปีน้อยๆ ลูกสร้างอุดรเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นบ่มาน้ำติ
บัว
โอ้เป็นแว่นตาเลยเว้ย
แม่ร้อยสี่ สิบแปด
แม่ร้อยสี่สิบแปดมันเท่าใดแล้วนี่ครับ
ร้อยสี่สอง
ร้อยสี่สิบสองแล้ว โอ้ บักเถือกครับพี่น้องเฮา บักเถือกเด้จับมันยกขึ้นเบิ่งจักบาทได้อพ่อ
โอ้ยบ่ต้องห่วงยัง
มันคือรวบล้อแต่
พุ่น
แต่ว่าบ่ค่อยได้กินหญ้าดิ <laughs> มันแรง
หญ้าหลายอยู่บ่ได้กินอาหาร
โอ้
อาหารบ่มีเหรอ
<laughs> เอาพ่อมาอยู่ทางดีครับ เด้อพี่น้องเด้อเด้ร้อยสี่สิบสองแล้วว่าติพ่อ โอ้ดีเด้อพี่น้องเฮาลูกสร้างอุดรเด้อนี่เห็นบ่นี่
กล้วยหน้าคต
เออสูงร้อยสี่สิบสองแล้วนะครับผมไว้ บำรุงแน่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
บำรุงแน่แล้วก็ให้ยาสดยามมื้อเช้า
ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อย
บำรุงให้ยาสดยามมื้อเช้าครับพี่น้องเฮามันสิตึงขึ้นมาดอกควายมันกำลังยืดห่างแหม
กล้วย กล้วยปล่อยกล้วยปล่อยเลี้ยงปล่อย
ควายกำลังยืดห่างแหมรวบล้อเลยลูกสร้างอุดรมีเอกสารเนาะพ่อ
ครับผม
เอกสารมีเนาะ
ครับ
พ่อเอามาจักตัว
เอามาสองขายหนึ่งแล้ว
โอ้ขายแล้วตัวหนึงนี่น้อยเอาพ่อเอาเท่าใดนี่
บ่เปิดไว้สี่หาหนึ่ง
สี่สิบห้ายังมีหมองว่าหมองคุยอยู่เนาะ
แมนแมนแมน
มีคนให้หลายบันไดมือนี่
ยังยังบ่ทันได้มีคนมีแต่ถาม
มีได้ถามอ๋อ เออก็บักเถิกพอพันนะหน้าคตครับน้องลูกสร้างอุดรนะครับเดี๋ยวเบิ้งเงี้ยวๆจักบาทคนพอ
ร้อยเจ็ดสิบบ่ต้องห่วง
เอ่อสี่สิบสองสูงร้อยสี่สิบสองแล้วเนาะ เออปกติกันควายนี่มันก็ต้องบำรุงได้พ่อแม่นบ่ครับ
แมน
ต้องบำรุงนะพี่น้องเฮาพุ่นเออยืนอยู่จั่งสันสูงโขกโยกเลยเนี่ย พอพันคุ้มฝูง ห้วยสิสูงไปหนาอยู่ได้เนาะพ่อ
ครับ
พ่อหยังก่อ
พอคำบงครับผม
มาได้ใส่ก่อพ่อ
บ้านน้องรูปนี่
โอ้บ้านหนองหลวบสี่สิบห้าคุยกันได้เนาะใส่เบอร์โทรขวาเนี่ย
แมนแมน ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสองเก้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เอาพี่น้องเฮาพ่อคำบงบ้านหนองหลวบเด้อ
ครับ
ลูกสร้างอุดรครับ บักเถือคุ้มฝูง นะครับผมสวยงามเลย เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนั่นหยังครับลูกหยังล่ะ
นี่แหละลูกตัวนี้แหละครับ
อันแล้วลูกผู้ใด
ลูกนั้นเขาก็ว่าร้านบักเบิ้มแล้วครับ
โอ้โหครับผม <laughs> เออนี่นะเงาหางพี่น้องตัวแม่เด้ดิ เออแม่ห้างเปิดสินสองดอกไส้ขวาพุ่นเลยดิ <laughs> แม่เพิ่นให้ลูกจักตัวแล้วครับ
แม่นี่สีลูกตัว
ตัวที่สองมั้ง
ตัวที่สองครับเนี่ย
ครับผม
ติดอยู่น้ำเนี่ย
โอ้นี่เนาะเบิ้งอีนางนี่ครับพี่น้องเฮาก็บ่ขี้ไล่เด้ล่ะ
เออ
เออมันก็บ่ขี้ไล่เด้พี่น้องเหลี่ยมมงมงอยู่พุ่นน่ะอัตลักษณ์ควายไทยมาหมดได้เลยสูงพอร้อยสามสิบบ่แม่เพิ่น
ร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับไอ้
ร้อยยี่สิบเจ็ดม่านอีกไปครับ
มันขึ้นแล้วครับผมบริทับครับ
โอ้ขึ้นแล้วพันได้ให้ใส่เนาะ
ครับแมน
เอาเท่าใดล่ะครับแม่กับลูกนี่
มองสิขายนี่เศร้าสามหาร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
แมนครับผม
ยังมีห้าร้อยอีกอยู่
ครับครับ
เอาสองหมื่นสามมันละ
เอาสองหมื่นสามก็ได้ครับ
<laughs> วังเอาเนาะ
ครับผม
มองเอาเด้อพี่น้องสองหมื่นสามหายากเด้อ
ไม่หายาก
ทั้งแม่ทั้งลูกลูกตัวแม่อีกเนี่ยเออแม่ก็ขึ้นแล้วเนี่ยเอาไปเลือกใส่พอเอาเนี่ย อืมสองหมื่นสามเบิ่งดูกำไรหน้าหลังมันงามคือหยังเนี่ยเรื่องซ้ำเด้เนี่ยจักเดือนเราเริ่มถาม
เขาก็ได้หาเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนเออก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาห้าเดือนกว่า สองหมื่นสามเนาะแฟนเพจคนคนชีวิต
ครับ
ให้เลยสองหมื่นสาม
ครับ
ห้อยอ้วนมงโป้
ครับแมนครับ
เบอร์ใดก็เบอร์เจ้า
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สามหกสอง สี่เจ็ดแปดเจ็ดครับ
เอาพี่น้องเฮาไผเป็นข้อเส้นเตอร์ทั่วไปหาเราลวดให้เราด่าเด้อ <laughs> เออหลานเบิ่มเนาะ
ครับร้านเบิ่มครับ
ผสมโตมาครับพี่น้องเฮาเอาสองหมื่นสามคูประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยโอเคเลยเนี่ยนี่เบิ่งอีนางเนี่ยบ่ขี้ไล่เด้อเด้อ เออส่งสีใหญ่ก็แม่อยู่เด้อ เออ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เที่ยเหรอครับ
ครับผมส่งที่ไปก็แม่อยู่เด้อพี่น้องเฮาเออมันงามแหมเนี่ย เนาะอีหลาเนาะเนี่ยเออครับผม
หูพร้อมครับหูพร้อม
จักหน่อยกับพ่อสนเข้าพี่น้องเฮา เอาสองหมื่นสามเด้อ
ครับผมครับครับ
ครับผมครับผมโค้มงามนี่พี่น้องเฮาเนี่ยลูกผู้ใดแม่นี่
ลูกสร้าง
ลูกสร้างอุดรติจักเดือนแล้วครับ
เอาวันที่ยี่สิบหกนี่ก็ถึงสาม
ตัวแม่เด้ครับวันที่ยี่สิบหกไอ้เมษานี่ก็สิพ่อสามเดือนแม่เพิ่นใส่อีกไป
บัวค่ะ
ลูกตัวที่เท่าใดเล่าครับ
ลูกที่สอง
ลูกตัวที่สอง เออแม่เราเป็นควายมาได้ทางใดแม่
ซื้อมาจากกันร้านซื้อ
อ๋อป้าลูกสร้างอุดรแม่ครับ
อุดร
เออควายทองสีดอกเราพุ่นล่ะ ดอกไม้ทัดหูพุ่นเบิ่งนี่งามให้เท่าใดแม่นี่ แม่เอาเท่าใดนี่
ห้องหาสิบห้าห้องหาสิบห้าแม่ลูก
ห้าสิบห้าแม่กับลูก
ต่อได้
คันสมัยตะกี้ <laughs> สมัยตะกี้ว่าหาสิบห้าเนี่ยสมัยตะกี้ นี่แม่
หาสิบห้านี่ก็ต่อรองได้อีกอ่ะ
อ๋อสิสี่สามเดือนแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
คุยกันได้เนาะอันห้าสิบห้านี่ก็ได้โอ้ยจับเบิ้งจับแม่แล้วเบิ้งคักๆได้แม่สูงพอร้อยสี่สิบบ่ว่าร้อยสามสิบห้าบ่ครับเนี่ย
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเฮา
สามสิบเจ็ด แต่มาสามสิบแปดมันสิบ่ถึงบัดใดแต่ว่าผู้แทกก็ว่าสามสิบแปด
เออ มันบ่ถึงกันสิ อ๋อเอาจักร้อยสามสิบห้าก็ได้ดอกแม่
สามสิบ เจ็ดนี่ล่ะ
สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดเนาะ มัน เออจักสิให้ถามไปยังกระดอกกระเดียดอก <laughs> เออถามได้ก็บ่เอาของเพิ่นคือเก่า
จ้า
เออ เออถามได้ก็บ่เอาเอาไปแล้วก็ขืนก็มีนะครับผมเออเนาะแม่มาได้ไสแม่
อยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ
บ้านใดครับ
อยู่บ้านลาดนาเพียง
บ้านลาดหน้าเพียง
จ้า
โอ้สายไม้ของเพียดนะครับน้องเฮา เออมาอีนางหน่อยนี่นะครับผมงามให้เป็นตาฮักให้บุญเบิ้งขวัญทัดดอกไม้เล่าได้แม่ละบุญ ว่องบักใหญ่เลยลูกสร้างอุดร เอาหาสิบหาคุยกันได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่หยังครับ
แม่พ่อง
แม่พ่องอยู่บ้านลาดหน้าเพียง
จ้า
ผมบ่เคยเห็นแม่จักเทีย
สิ
ครับผม
ใครมา
อยู่บ้านลาดหน้าเพียงเอามาโค้มเดียวนี่บ่ครับ
จ้า
ส่งมีคนมาให้บ่ล่ะแม่
แต่มีอยู่
ตีทางบ้านได้กันตี
บ้านใดกันผู้ละคนก็ให้รอดให้รอดหาเดียว
อ๋อเพิ่นให้เท่าใดครับ ให้รอดหา บ่ถึงหาพ่อแม่ห้องหาสิบหาให้รอดหาอีกโอ้ย ให้หาขึ้นมาจักหน่อยได้พี่น้องเอาเอาไปเลี้ยงครับผมเออแล้วนี่งามอยู่เด้พี่น้องนี่ลูกเพิ่นนี่ให้ลูกดีอยู่เด้นะครับเป็นตัวแม่ แม่แม่พ้องบรรลาดหน้าเพียงเนาะ
จ้า
ขอเบอร์โทรได้ไหมห้าไปเล่นน้ำอยู่ฟาร์ม
ศูนย์แปดสาม ห้าเก้าเก้า ห้าหกห้าสาม
ศูนย์แปดสามห้าเก้าเก้าห้าหกห้าสามแม่พ้องเด้อพี่น้องเด้อ จากบ้านลาดหน้าเพียงอำเภอเมืองขอนแก่นครับ คอกไม้ของเพจครับพี่น้องสวยๆเลย ลูกสองเนาะแม่เนาะนี่ลูกตัวที่สองเนาะ มีอาการขึ้นจักหน่อยไหมแม่
มีแล้วล่ะ
มีแล้วบ้านได้หายใส่เนาะเดี๋ยวยังไปเลือกใส่ตลาดนัดเหล่านางามเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ แวะมานะครับผมพี่น้องเฮา ก็คอยซื้อคอยหาคอยหยังไปอยากได้เลี้ยงไปให้มันดีเลี้ยงให้มันดีของเฮานะครับพี่น้องเฮาเดี๋ยวมือหนึงมันสิขึ้นให้ดอกพี่น้องสมพ่อได้มันสิได้ดอกได้เท่าใดก็ มันสิได้ดอกพี่น้องเฮา วันฮักคนค้นชีวิตครับ